ท่านสมาชิกทุกท่านที่เคารพครับ ก็ยินดีกับทางคลังจังหวัดยโสธรนะครับ โดยเฉพาะอำเภอคำเขื่อนแก้ว ซึ่งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดยโสธรประมาณ ยี่สิบสาม กิโล แล้วก็อยู่ติดกับถนนแจ้งสนิทที่จะไปอุบลนะครับ ไปอุบลกลับไปก็ไปร้อยเอ็ดนะครับ เป็นเส้นทางที่เหมาะสมดีที่สุด แล้วก็ตอนนี้มีห้างคาเฟ่ดังนะครับ มาเปิดแบบโมเดิร์นใหม่ เท่าที่เห็นในภาคในจังหวัดยโสธรนะครับ ไม่แน่ว่าจังหวัดอื่นเขามีอย่างนี้ไหมนะครับ ก็เลยอยากประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องที่เดินทางผ่านจังหวัดยโสธรแล้วก็ผ่านปั๊มน้ำมันของตาสีฟ้านี่นะครับ ไปทางจังหวัดอุบลราชธานี หรือมาจากอุบลราชธานีก็กลับมาทางยโสธรแล้วก็ไปร้อยเอ็ดนะครับ ก็อยู่ติดถนนนะครับ ปั๊มท่านเห็นได้ง่ายนะครับ ปั๊มสีฟ้านะครับ เขาบอกว่าเป็นอเมซอนยุคใหม่นะครับ เป็น adventure นะครับ สาขาปตทคำเขื่อนแก้วนะครับ ก็มีลักษณะที่โดดเด่นมากมายสุดจะบรรยายนะครับ ลักษณะการจัดร้าน การจัดฉาก การจัดมุม การให้บริการนะครับ ดีมากครับ ก็อยากให้ขอแนะนำนะฮะประชาสัมพันธ์นะครับ ไม่ใช่แนะนำเพราะประชาสัมพันธ์ไม่ได้เงินอะไรเลย เป็นการแนะนำให้ท่านผู้ชมคลิปนี้ได้ทราบได้เห็นว่ามาจังหวัดยโสธรแล้วท่านสามารถที่จะมาแวะปั๊มนี้ได้นะครับ ปั๊มสีฟ้านี่ครับ แล้วก็มีห้างคาเฟ่ตัวนี้นะฮะสวยงามมากนะครับ เราดูข้างนอกบรรยากาศนี่ก็คร่าวๆนะครับ เป็น New Model ใหม่ครับ เท่าที่เห็นในจังหวัดในภาคนี้นะครับ ที่ไปเห็นมานะครับ ก็เชิญเข้าไปดูข้างในครับครับดูครับการจัดที่นั่งเข้าโอเก้าอี้ เป็นมุมเล็กๆสำหรับคนที่มานั่งเฉพาะกิจ หลังจากทำงานเหนื่อยๆตอนเที่ยงก็มานั่ง เห็นวิวสวยๆเห็นบรรยากาศสวยๆก็หายเหนื่อยนะครับ ดูครับ คนก็มานั่งช็อปชิมกันนะครับ เป็น New Model ใหม่ครับ สวยงามมากก็ประมาณสักสามนาทีเนาะคลิปนี้ นี่ครับมุมนี้มุมเด็กๆก็มาทำการบ้านกันนะครับจัดได้สวยงามมากครับ ก็มี new เสริมมาก็คือท่านที่เดินทางทำธุรกิจที่ต้องการปริ้นเอกสาร ท่านก็อยู่นี่อำนวยความสะดวกให้นะครับ สามารถ print fast print ได้ double A นะครับปริ้นได้นะครับ ก็มีลักษณะที่ร้าน สวยงามมากครับ สวยงามมาก สวยงามจนเกินคำบรรยายครับ ลูกค้าตรึมนะครับ ดูครับ มุมต่างๆนะครับ นี่ครับนะ
ขอเชิญหมายเลขเก้าหกค่ะ
นั่งกันหลายคนเลยนะครับ ดูครับ มุมเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นการจัดที่ได้ได้ลงตัวนะครับ ที่สำคัญก็คือ มีห้องให้เราสามารถที่จะจัดประชุมหรือจัด meeting จัดอะไรได้นะครับ โดยเสียค่าบริการให้เขาไปนิดหนึ่งนะครับ นี่คือห้อง Co-working Space นะครับ บริการทำงานแบบส่วนตัวนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ขออนุญาตบอกกล่าวเล่าสิทธิ์กับพี่น้อง ที่เดินทางผ่านจังหวัดยโสธรผ่านอำเภอคำเขื่อนแก้ว แวะปั๊มสีฟ้านี่ได้นะครับ ขอบคุณครับ